สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน ที่ช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มาฮักกันมาเฮือนดีคือเก่าพี่น้อง คนแขกก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง แต่เขาเจ้ามามุงมาทานเนาะ นะ เขาเจ้ามาส่งน้ำเด้อ เราไปส่งน้ำพี่น้อง แม่ครัวขยอแขกพี่น้อง ยอต้อนรับแขกเนาะ ว่าเขาจะมามุงมาทานพี่น้อง มามุงมาทานมากินนะ ต้อนยอข้าวยอน้ำ เจ้าก็มาส่ง จะมาส่งน้ำนะจ๊ะ จ้า มากับไผ ยังมาบ่ ท่านนี้ก็แผนกล้างผักพี่น้อง โอ้ย มาเลยนะ แผนกล้างผักบ่นี่ น่าตำหุ่งเนาะยาย ล้างผักล้างหญ้าพี่น้อง มาสอนในงานเนาะ มากับผู้ใดนะ มากับผู้ใด สาวรจนาพี่น้อง แต่กูแต่งตัวว่าเคยเห็นกูผู้เฒ่า
เอาก็ผู้เฒ่าเนาะ
แต่เก่าเป็นสาวป้าหน้าขาวเปิ้นเวินพี่น้องเอ้ย เขตได้ผัวเนาะ หยัง ได้เป็นหยัง ส่งน้ำ ทางนี้แผนกนึ่งข้าว ทางนั้นก็ส่งน้ำพี่น้อง จะมาส่งน้ำเนาะ โอ้ย อยากกินกาแฟเด้
กาแฟในใส่ยา
ฮะ
เอาเกลือมาหน่อยเฮ้ย
ถ้าแผนกตำหุ่ง เฮ้ย เตอล้างถ้วยบ่เนี่ย มาเถิงแล้ว
มาแต่เฮิงแล้วเฮ้ย แต่เช้า
หากเห็นหน้าเห็นตาเนาะ เอ็นครับ มื้อวานน่ะข้ามไปในเมือง
เอ็งเมื่อบ่ายนี่
เออ ถ้าแผนกตำหุ่ง ไปได้มาจ้าบ่นี่นะ เออ เธอแผนกตำหุ่งเนาะ มีแต่แม่ครัวพี่น้อง คนก็สิเริ่มหลั่งมาหลั่งมาพี่น้องเนาะ แต่ว่าวัน 2 โมงเขาจะเอาลงป่าเลย ถ้าเป็นล่างของมัน เจ้าของงานเนาะ ถ้าส่งน้ำเนาะ จะมาส่งน้ำ คนก็สิบ่หลายปานใดนะ ตำหุ่งเนาะ บ่ ข้าวเฮาสิพออยู่ ข้าวเฮานะ ฮะ อีหยัง แต่ว่าในงานเนาะพี่น้อง แต่ว่าแขกคนก็บ่หลายปานใดเนาะ
ขาดการบ้านแล้วเอา
แขกในงานก็บ่หลายปานใดเนาะ อยู่เฮือนดีพี่น้อง คือฝนสิตกว่ะ เป็นตาฝนสิตกเนาะ คือครึ้มๆ อยู่
ตำบักหุ่งเจ้าคือบ่เอามาตั้งโต๊ะอยู่เนาะ
แผนกตักผักพี่น้อง บ่มีไผเลิศเนาะ หากันมาสอนในงานพี่น้อง ตัว เอามือปองเอาผีลงป่าพี่น้อง คนก็สิบ่หลายปานใดเนาะ เออ ไปเบิ่งดูหาข้าวเป็นจั่งใด แผนกนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ซอยกันน้ำไม้น้ำมือ
เอาบ่เอาเลย แฮงหันใจเมื่อยอยู่ มาเลย บ่เอา แฮงเมื่อย
มันเหลือ สิครึ้มฝนว่าฝนสิตก ซอยกันนะ น้ำไม้น้ำมือเนาะ
มาน่ะ เข้าไปอีกเลย เจ้าแพงเอามันอีกเนี่ยนะ
ได้ตักต้มยอแขกพี่น้อง ฮอดบ่ 10 โมงบ่ บ่ฮอดละมั้ง ทางนั้นก็ล้างผักพี่น้อง เตรียมเนาะ เตรียมงาน มาถ่ายยอแขกพี่น้อง เผื่อแขกเขาสิมา มาหมู่มาทานเนาะ ว่าเขาเจ้าฆ่าตักโตงัวนะ ชาวนาพี่น้อง ท่านแห่กระดูก ฮู้แล้ว อ่ะ เจ้าได้ฮู้ได้กว่า แม่นไปแล้วมั้ง คนก็สิหลายอยู่พี่น้อง ผ้าเต็นท์นะ โอ้ย ผู้ชนะ แปลว่าเขาเจ้ามาร่วมในงานเนาะพี่น้อง แปลว่าเขาเจ้ามาหมู่มาทานพี่น้อง มาในส่วนงานพี่น้อง เป็นมื้อเอาลงป่ามื้อนี้ ย้านฝนฮำนะพี่น้อง ลาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อใหม่คลิปหน้า สำบายดี ไปเลยพี่น้อง บ๊ายบาย